สวัสดีครับผม Big Car RDD นะครับตัวจริงเรื่องรถหมดสัญญาเช่านะครับก็คือรถมือ 2 นั่นเองนะครับวันนี้นะครับอย่างที่เห็นในปกคลิปนะครับหรือว่าชื่อคลิปเนี่ยก็จะพาไปดูนะครับกับตัวไททันนะซึ่งจะบอกว่าราคาเนี่ยถูกกว่าเต็นท์นะครับเป็นแสนเลยนะครับเดี๋ยวเป็นคันไหนไปดูกันพร้อมกับอัปเดตนะครับตัวรถนะครับที่เป็นตอนเดียวนะของ Isuzu ที่กำลังจะเปิดตัวนะเดี๋ยวไปดูกันนะ ผมเตรียมรถไว้ให้แล้วนะซึ่ง วันนี้ก็มีลูกค้านะมาดูรถตู้ด้วยนะครับก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคันที่พาไปดูอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะ ทะเบียน 8037 นะคันนี้ผมคัดให้แล้วนะ ไม่นะครับไม่น้อยมากนะครับไม่น้อยมากนะก็ เดี๋ยวพาไปดูกันนะสำหรับคันนี้เป็นไททันแล้วได้ตัวขับ 4 ด้วยนะครับตัวขับ 4 ด้วยเดี๋ยวพาชมรอบคันกันก่อนนะครับ สำหรับคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าใครนะครับ ที่เอาไปตั้งขายนะ ใครที่เอาไปขายต่อนะครับหรือว่าเต็นท์ที่เอาไปขายต่อเนี่ย ตั้งขายได้เลยนะตั้งขายได้เลยไม่ต้องทำอะไรนะครับสวยๆเลยอันนี้แค่ล้างก็สวยแล้วนะครับคันนี้นะแนะนำมากๆนะเดิมๆเดิมๆเลยนะครับราคาเนี่ย เปิดอยู่ที่นะครับ 501,000 บาทเท่านั้นนะได้ตัวขับ 4 ด้วยนะดูน็อตดูโครงสร้างนะครับดูคานต่างๆนะครับผม สวยเลยนะคันนี้นะครับแนะนำนะก็ ถ้าใครดูอยู่นะสนใจนะสำหรับพี่ๆทุกคนนะที่ซื้อไปใช้เองนะครับก็แนะนำด้วยนะเพราะว่า ถ้าพี่ๆมาซื้อนะ มาซื้อเนี่ยก็จะได้ราคาเดียวกับที่เต็นท์ซื้อเราไปเหมือนกันนะครับ ราคาเดียวกันเลยนะเพราะฉะนั้นนะ มาซื้อตรงนี้นะก็พิเศษกว่านะครับที่ไปซื้อที่อื่นแน่นอนนะแล้วรถหมดสัญญาเช่านะครับต้องบอกว่าของเรานะครับไมล์แท้ 100% นะครับไม่มีกอไมล์แน่นอนนะครับแล้วก็ เช็คประวัติได้นะครับในการที่ ซ่อมอะไรเงี้ยครับ เข้าศูนย์อะไรอย่างงี้สามารถตรวจประวัติเช็คประวัติได้นะครับอ่ะ ราคาสำคัญนะครับราคาเนี่ยเป็นสิ่งที่ตัดสินใจราคาคันนี้ต่ำกว่าตลาดเป็นแสนเลยนะเป็นแสนเลย 70,000 ถึง 100,000 แล้วแต่นะครับก็ไมล์สำหรับคันนี้ไมล์ไม่เยอะเลยนะครับ ไมล์ไม่เยอะเลยนะก็แสนกับ 9,909 นะครับเลขสวยเลยนะครับอ่ะ เป็นปี 19 นะครับเป็นปี 19 แล้วก็เป็นเครื่องนะครับ 2.4 นะ 2.4 แรงม้า 111 แรงม้านะครับขับเคลื่อน 4 ล้อนะอ่ะยังไม่ได้ดูภายในให้ดูภายในเป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับภายในสวยๆเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวของ ที่เปลี่ยนในขับ 2 ขับ 4 นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับขับง่ายขับสบายนะครับระบบต่างๆครบครันภายในก็เหมือนตัวปาเจโร่เลยนะครับคล้ายๆกันเลยนะไมล์น้อยด้วยได้ push start ด้วยนะครับเบาะข้างหลังนะครับก็ตึงๆนะครับเนียนๆเลยนะสวยๆเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับใครเอาไปตั้งขายนะครับ ก็ตั้งขายได้เลยนะใครเอาไปใช้งานนะก็สวยๆใช้งานได้เลยนะอ่ะมีริ้วรอยจนจุดนี้นิดหน่อยนะก็ ถามว่าแทบไม่รู้นะครับแทบไม่รู้นะก็สามารถเคลมได้เพราะตรงนี้เรามีใบเคลมให้นะที่วงไว้นะครับ ก็ การเคลมเนี่ยครับสามารถที่จะให้ผมเคลมก็ได้นะหรือพี่ๆจะเอาไปเคลมเองก็ได้นะก็จะมีส่วนต่างในการเคลมอยู่ประมาณ 1,000 ถึง 6,000 แล้วแต่คันนะคันนี้ก็สวยๆอีกหนึ่งคันนะที่เปิดมาก็แนะนำให้เลยนะครับแนะนำให้พี่ได้ดูกันเลยนะ ก็เดี๋ยวดูยางหน่อยไหมยางเป็นยังไงบ้างนะครับ ยางเป็นยังไงนะ ยางนะเลอะๆหน่อยนะเลอะๆหน่อยเดี๋ยวคือเราขายตามสภาพซึ่งต้องบอกว่าถ้า เราจะล้างสปาให้เรียบร้อยนะครับณวันที่พี่ๆจะรับรถนั่นเองนะครับเพราะว่าที่นี่จอดก็มีฝุ่นมีอะไรนะเดี๋ยวถ้ารับรถเมื่อไหร่เราจัดการให้นะครับสปาภายนอกภายในให้นะก็ สำหรับด้านล่างครับด้านล่างอันนี้ปียางเดี๋ยวผมไม่เห็นปียางเนี่ยดูนี้ ปึ๊บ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  ปียางคันนี้เป็น19นะครับ19นะก็ถามว่าคันนี้ซื้อไปอาจจะไปเปลี่ยนยางนิดหน่อยนะเปลี่ยนยางนิดหน่อยก็ใช้งานได้แล้วมือเปลี่ยนยางก็ไซส์นี้ก็ประมาณ10,000นะครับ10,000นะซึ่งเราถูกกว่าตลาดเนี่ย 70,000 ถึง 100,000ก็ เอาไปใช้งานได้เอาไปเปลี่ยนได้ก็ยังคุ้มค่าอยู่นะเพราะส่วนอื่นๆแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอ่ะมาดูรถกลุ่มนี้ครับที่เมื่อวานลงคลิปไปนะครับ ต้องบอกว่ามีคนสนใจอย่างมากนะครับติดต่อเข้ามานะแต่ราคายังไม่เปิดนะครับ ราคายังไม่เปิด ก็พรุ่งนี้นะครับวันที่15นะพรุ่งนี้วันที่15ราคาจะเปิดอย่างเป็นทางการใครที่ มองหานะครับตอนเดียวเครื่อง 1.9 นะปี 23 และปี 24 นะครับ เตรียมโทรมาได้เลยนะครับโทรมาหาผมได้เลยนะถ้าเปิดราคามาปุ๊บเนี่ย ราคาเนี่ยถ้าปี 23 นะครับที่ว่าจะเปิดกันนะครับก็คือราคา 399,000 นะครับ 399,000 นะบอกราคาคร่าวๆไว้ก่อนนะครับใครสนใจติดต่อมานะเป็นปี 23 นะเดี๋ยวค่อยไปดูไมค์แต่ละคันกันนะครับมีไมค์ตั้งแต่หลักหมื่นนะครับยันแสนต้นๆแสนกลางๆนะครับมีทั้งหมดนะครับ15 คันด้วยกันนะครับสำหรับตอนเดียว Isuzu ซึ่งเรามี ตู้ทึบแบบนี้ให้แล้วนะครับตู้ทึบ ให้พร้อมเลยพร้อมใช้งานเลยไม่ต้องไปทำอะไรนะครับสังเกตคันนี้นะครับ คันนี้หน้าตาจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับที่ต่างกันที่กระจังนะครับด้านหน้าเป็นรังผึ้งนะครับก็มีไฟที่ใหญ่ขึ้นนะ ดีไซน์ต่างๆเนี่ยจะ แตกต่างกับตรงนู้นนิดหน่อยตัวนู้นนิดหน่อยก็ซึ่งเป็นปี 23 ตัวนี้เป็นปี 24 นะครับ สำหรับ ใครที่สนใจนะครับปี 24 ปีใหม่เลยนะรถปีเดียวนะครับ คันนี้เลยนะครับแนะนำนะครับเดี๋ยวไปดูไมค์ด้านในนะแล้วก็ภายในกันนะครับ อ่ะ ไมล์คันนี้สวยๆเลยนะครับ 29,000 เท่านั้นเองนะรถ1ปีนะครับผมว่านะใครที่สนใจเนี่ยต้องรีบนะครับเพราะว่าระบบจองของเรานะครับถ้าเปิดราคามานะครับต้องส่งจองทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆเนี่ยที่สนใจต้องโทรคุยกับผมและเฟิร์มนะครับว่าจะจองนะครับ พี่ๆถึงจะได้รถไปนะ พี่ๆถึงจะได้รถไปไม่งั้นถ้าพี่บอกว่าเดี๋ยวพี่ขอมาดูก่อนไม่ทันนะครับไม่ทันแน่นอนนะสำหรับใครที่ต้องการนะครับกลุ่มนี้นะครับ ตอนเดียวนะครับเปิดราคาพรุ่งนี้วันที่15นะครับ ติดต่อผมมาเลยตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วก็ ต้องพร้อมจองเท่านั้นนะครับถึงจะได้รถไปนะเพราะว่าเปิดราคามาปุ๊บเนี่ย ผมต้องจองทันทีนะครับเพราะว่า ถ้าไม่จองเลยทันทีตอนเปิดราคานะครับไม่ทันคนอื่นแน่นอนนะครับภายในเนี่ยผมต้องบอกว่า สวยๆเลยนะครับภายนอกนะครับภายนอก มีใบเคลมให้นะครับตรงจุดที่ มีชนนะครับต้องบอกว่า รถนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับไม่มีชนหนักนะก็ แต่ละคันนะฮะ ไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะครับเอาไปใช้งานต่อได้นะครับ 399,000 สำหรับปี 23 459,000 นะครับสำหรับปี 24 นะติดต่อกันเข้ามาเดี๋ยวไปดูคันเป็นปี 23 ดูว่าเป็นยังไงนะคือต้องบอกว่า หน่วยงานที่ ใช้เนี่ยครับขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับเป็นหน่วยงานที่ใช้รถได้ ถนอมมากนะเพราะทุกคันนะทั้งล็อตนะครับทั้งล็อตนะครับ สวยทุกคันเลยนะครับ อย่างคันนี้นะครับก็สวยนะอย่างคันนี้ก็สวยนะดูสิ ดูสิ รอบคันนี่ เนียนๆเลยนะครับ มาดูเอกสารกันหน่อยนะครับ นี่ เป็นปี 23 นะครับเป็นปี 23 นะ อาจจะมองไม่เห็นในกล้องนะครับ ก็เป็นเครื่อง 1.9 นะครับไมล์เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นแล้วกันนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะ สำหรับตอนเดียว เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในนิดนึงนะครับ ปึ๊บ เปิดให้ดูภายในนิดนึง นะ ภายในเนี่ยสูงจะขนของอะไรก็สบายเลยนะครับ ดูสินะครับ ดูดีเลยนะครับถ้าล้างก็แจ่มเลยนะแจ่มเลยราคานี้นะประหยัดไป 200,000 กว่าบาทนะครับในการที่จะไปซื้อรถใหม่นะครับก็ประหยัดกับธุรกิจของพี่ๆนะครับที่สนใจนะครับซื้อไปใช้งานนะครับซื้อไปให้ลูกน้องนะ เอาไปใช้ต่อได้เลยแบบสบายใจเพราะ เราดูนี่ไมล์ 76,000 เองนะ 76,000 เองรถ2ปีนะครับ ไมล์น้อยมากนะครับ ก็ สำหรับคนที่ไปซื้อไปใช้ต่อนะสบายใจมากเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเราดูแลให้อย่างดีนะตอนที่ อยู่กับมือเรานะครับต้องเข้าศูนย์นะครับตลอดนะ ต้องเข้าศูนย์ตรงเป๊ะๆนะตรงระยะตลอดนะครับทุกคันจะต้องเข้าศูนย์แล้ว ทุกคันเนี่ย จะต้อง เปลี่ยน อะไรนะตามที่เรากำหนดนะตามที่ศูนย์กำหนดนะครับ ที่สำคัญนะครับพวกที่วิ่งไปนะครับ อย่างนี้นะครับไมล์ 20,000 กว่าก็แล้วแต่คันนู้นเนาะไมล์ 20,000 กว่าคันนี้ไมล์ 70,000 หรือแล้วแต่คันในลานของเราทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดของเราเนี่ยคือไมล์แท้ 100% นะครับ ไม่มีกอไมล์ทั้งนั้นนะครับไม่มีกอไมล์นะสำหรับเต็นท์ที่จะซื้อไปยังลำบากใจเลยเพราะว่า บางคันไมล์เยอะมันกอไมล์ไม่ได้จะไปขายต่อก็ไม่ได้แต่เราขายตามสภาพและขายแบบจริงใจนะครับขายแบบจริงใจคือคันไหนมาเยอะก็คือเยอะคันไหนไม่น้อยก็คือน้อยนะครับเป็นสภาพจริงนะครับบางคนบางคันเนี่ย ที่อื่นนะที่อื่นถ้า ไปกรอไมล์นะครับ ไมล์หลักหมื่นนะแต่ดูสภาพการใช้งานด้านในเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลว่าเป็นไมล์หลักหมื่นพวงมาลัยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพวงมาลัยแบบ เขาเรียกว่าเยินหมดแล้วนะมันก็ไม่ใช่นะแต่ของเรานะไว้ใจได้นะครับเพราะเราคืออาคเนย์แคปิตอลนะครับบริษัทของเราเนี่ยก็คือทำธุรกิจเนี้ยนะครับมายาวนานกว่า16 ปีนะแล้วก็ เป็นบริษัท มหาชนนะก็ไว้ใจได้นะครับไว้ใจได้เลยนะครับทุนจดทะเบียน 4,000 ล้านนะคันนี้เป็นปี 23 เช่นกันก็ไมล์ 101,000 นะครับ ไมล์ 101,000 ถามว่ามี 15 คันเนี้ยถ้าพี่ช้านิดหน่อยนะช้านิดหน่อย มันอาจจะเหลือไมล์ แสนบวกนะแสนบวกหรืออะไรแล้วแต่ก็ซื้อได้นะครับทุกคันซื้อได้ผมแนะนำนะเพราะว่าเราดูแลนะครับรักษาบำรุงรักษาอย่างดีนะ พอเข้าศูนย์เนี่ยการที่เข้าศูนย์นะมัน เครื่องเกียร์อะไรเงี้ยมันดีแน่นอนนะครับมันดีแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรถของเรานะครับซื้อได้ทุกคันนะดูสภาพคันนี้ใครสนใจแคปทะเบียนมานะ ก็มี399นะคร่าวๆนะครับ 399,000 นะครับแล้วก็ปี 24 นะครับ 459,000 นะบอก เป็น ให้ข้อมูลไว้นะครับแต่ราคาจะเปิดจริงๆพรุ่งนี้แบบชัวร์ๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโทรมานะครับคุยกันก่อนนะ โทรมาคุยกันก่อนนะครับผม สำหรับ แม็ก สำหรับยางนะครับก็ เป็นยางสำหรับบรรทุกนะก็ ในส่วนของยางเนี่ยใช้ต่อได้นะไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับพี่ๆเอาไปใช้ปี2ปีได้นะ มันสามารถยังใช้ได้อยู่นะประหยัดได้นะพี่ๆออกรถไปไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนยางนะ ไม่ได้เยอะนะครับ แล้วก็เราเสริมแหนบให้แล้วสามารถบรรทุกได้เดิมๆมันก็ประมาณ1ตันครึ่งประมาณนี้นะเสริมไปอีกก็ บรรทุกได้ 2-3 ตันนะครับบรรทุกได้สบายเลยนะครับ ไม่ว่าจะใช้ในงานอะไรนะหรือใครที่แบบว่าบอกว่าผมอยากได้ราคานี้แหละแต่ว่าผมเอาถอดอันนี้ออกได้ไหมไม่เอาก็ทำได้นะใครที่สนใจตอนเดียวเอาไปขนของเอาถอดหลังคาออกก็ได้นะเอาไปขายต่อนะพี่ๆนะ สำหรับ รถตู้นะครับ รถตู้อัปเดตกันนะ อ่ะเดี๋ยวอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรถตู้นะครับใครที่ มองรถตู้อยู่นะครับ Commuter ปี 20 นะ Commuter ปี 20 เดี๋ยวเราจะทำราคาเนี่ย ให้ ต่ำกว่าตลาดนะครับเราจะทำราคาให้ต่ำกว่าตลาดให้น่าซื้อนะครับ นะสำหรับเกียร์ธรรมดานะ ส่วนเกียร์ออโต้นะครับ ก็ ติดตามกันนะครับติดตามกันใครสนใจนะ โทรมาสอบถามผมได้นะครับ 0917785117 เบอร์ที่ขึ้นอยู่ ใต้จอด้านซ้ายนะครับแล้วก็บ้านเขียวนะครับก็ทักแชทมาได้นะครับที่ BIKI 4 ตัวแล้วก็เลข 1 นะมีรถให้เลือก 60 กว่าคันนะณตอนนี้นะครับวันก่อนผมบอกเป็นร้อยนะตอนนี้ 60 กว่าคันนะเป็นอาณาจักรรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้น มาเลือกเนี่ยไม่มีผิดหวังต้องได้รถที่ถูกใจแน่นอนนะครับแล้วก็ไมล์แท้เช่นกันนะไมล์แท้เช่นกันเช็คประวัติได้เข้าศูนย์ตลอดนะราคาต่ำกว่าตลาดนะครับมีรถ คนมาดูรถตู้ทุกวันเลยนะครับสำหรับรถตู้เนี่ยเพราะว่ามาที่เดียวมันจบได้ครับมาที่เดียวจบได้เลยนะ มีเยอะขนาดนี้นะไม่ใช่แค่นี้นะครับไม่ใช่แค่นี้นะ มีอีกนะครับสำหรับใครที่ติดตามคลิปผมอยู่นะอาจจะเห็นนะ อาจจะเห็น ว่า มีรถตู้เยอะมากๆนะวันนี้ก็จะมีลูกค้าเข้ามาดูอีกแล้วนะครับHRV นะครับ HRV คันนี้ก็ขายนะ ครับมี HRV ให้เลือกด้วยนะครับ ในส่วนของราคานะครับ โทรสอบถามได้คือต้องบอกว่า บางคนจะบอกว่าเอ๊ะมาถ่ายทำไมไม่บอกราคานะครับ บางคันรถมันประมาณ 300-400 คันบางคันผมก็ มันไม่ได้อยู่ในตารางที่ผมเตรียมมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้ดูสภาพแล้วก็มาขอรูปเพิ่มเติมได้คือ ต้องถูกใจก่อนนะครับต้องถูกใจก่อนส่วนเรื่องราคาเนี่ย ในเมื่อมันต่ำกว่าตลาดแน่นอนนะครับพี่ๆก็ เล็งกันไว้ได้แต่ว่าพี่ๆต้องชอบตัวรถก่อนละกันนะ สำหรับ HRV นะครับ มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะ ส่วนรุ่นนี้นะครับ ในตัวของแคปเตี้ยนะ ที่เป็นโครงส้มเราเรียกกันว่าโครงส้มนะใครสนใจนะครับรอหน่อยนะครับรอหน่อยเพราะว่าที่เห็น10กว่าคันอยู่ตรงนี้เนี่ย ไปหมดแล้วนะครับไปหมดแล้วภายใน 2-3 วันนะครับ นะ รอหน่อยมันจะมีเข้าใหม่อยู่นะครับมีเข้าใหม่อยู่นะ เพราะฉะนั้นใครสนใจต้องรอบนี้ต้องห้ามพลาดนะครับเพราะว่า รอบนี้คือไม่เข้าแล้วนะครับไม่เข้าแล้วนะ แล้วราคาเนี่ย จะกระซิบบอกว่ามันต่ำกว่า 300,000 นะฮะ ราคาจะต่ำกว่า 300,000 บาทนะครับ แอบกระซิบบอกกันตรงนี้นะใครสนใจโครงส้มเอารถไปใช้งานต่อนะครับเอารถไปใช้งานที่ คุ้มค่าประหยัดนะไม่ต้องลงทุนซื้อมือหนึ่งที่มัน 600,000 กว่าบาท 700,000 นะครับ ประหยัดไปครึ่งๆนะครับก็ ติดตามไว้นะครับสำหรับ ตัวโครงส้มนะอ่ะ มาดูในส่วนของรถเข้าใหม่รถเข้าใหม่เราจะจอดฝั่งนี้นะครับนะ ก็ เดี๋ยวพาไปดูออติสแล้วกันนะครับ อ่ะ น่าสนใจไหมเดี๋ยวดูภายนอกก่อนนะครับ รถเรานะครับต้องบอกว่า ทุกคันนะครับที่ผมย้ำนะครับราคาต่ำกว่าตลาดนะครับ บางคน นะครับดูเนี่ยอาจจะเปรียบเทียบเนี่ยต้องตรงปีตรงรุ่นกันด้วยนะครับตรงปีตรงรุ่นกันด้วยนะเพราะว่า บางที ไม่ตรงปีไม่ตรงรุ่นนะครับราคามันต่างกันนะแล้วก็เรื่องของ ไมล์เรื่องของอะไรต่างๆนะครับก็เป็น เหตุปัจจัยนะครับของราคาด้วยนะ คันนี้เปิดไม่ได้นะครับเปิดไม่ได้แต่เป็นรถเข้าใหม่นะ เป็นรถเข้าใหม่นะครับที่ กำลังจะเปิดราคาอ่ะเมื่อกี้ ผมแนะนำไปแล้วนะในส่วนของรถที่มีราคาแล้วนะครับ <coughs> ในส่วนของรถที่มีราคาแล้วนะส่วนที่ยังไม่มีราคาก็อัปเดตให้กันให้ดูนะครับว่ามันมีอะไรเข้านะครับเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลในการ ซื้อนะแล้วก็ใครที่ สนอยู่นะจะบอกว่า หัวเดี่ยวเนี่ยน่าซื้อจริงๆนะครับแล้วหมดไวแน่นอน อย่างโครงส้มเมื่อกี้นะครับผมบอกว่าหมดไวนะก็หมดไวจริงๆ 2-3 วันนะ คันไหนบอกหมดไวก็คือหมดไวจริงๆนะครับ สำหรับ 4 ประตูนะครับและก็แคปนะ มีให้ เลือกกันนะเดี๋ยวยังไง มีคนสอบถามมาผมก็จะ ส่งรูปให้นะครับใครสนใจแคปสูงเนี่ย ถ้าไม่ใช่ 4x4 นะครับตอนนี้ขาดอยู่นะครับตอนนี้ขาดอยู่นะ มันจะมีแคปเตี้ยนะครับ ใครสนใจแคปตัวเตี้ยนะ ทักมาได้นะเรามี ยกเว้นที่เรามีที่ไม่ใช่โครงส้มแบบนั้นนะครับเรามีอยู่นะก็ทักมาได้นะครับเป็นแคปเตี้ยสไตล์นี้นะ สไตล์นี้นะครับ มีอยู่บ้างนะสีขาวก็มีนะครับมีสีขาวก็มีนะ กล้องสั่นไหม ถ่ายกันต่อนะ ก็4ประตูนะ มีให้เลือกเยอะนะครับเครื่อง 2.8 นะราคา 692,000 บาทนะครับ 692,000 บาทสำหรับ4ประตูนะครับเป็นปี 22 นะครับเป็นปี 22 ใช่ครับใช่ครับ โทษทีเป็นปี 20 นะ 692,000 บาทเป็นปี 20 นะครับ ก็มีหลายคันนะครับให้เลือกนะครับ ถามว่าราคาเนี่ย มันมีหลายราคา มีหลายคันนะครับ ยังไงก็ต้องถามเพิ่มเติมกันนะครับแต่โทรมาถ้าใครมีโครงการออกรถอยู่แล้วนะครับ โทรมาสอบถามกันนะครับสำหรับ m ิ X นะครับ m ิ X คันนี้นะ ทะเบียน 4836 นะครับ ขายอยู่ที่ 761,000 บาทนะครับ เป็นปี 20 นะครับ สภาพนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะ สภาพเป็นแบบนี้เลย คันนี้ มีชนมาบ้างนะ มีชนมาบ้างนะ ผมก็แจ้งตรงๆนะครับ แจ้งกันตรงๆเลยนะ แต่ราคาได้มากนะ ชนไม่หนักมากนะครับ เผื่อใครนะ สนใจเอาไปใช้นะ ไม่ได้เสียศูนย์นะ รถดี รถโอเคนะครับ ใช้งานได้นะครับ มีอะไรผมแจ้งตรงๆนะครับ แจ้งกันตรงๆเลยนะ พี่ๆที่ดูรถไม่เป็นนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะครับกับผมนะที่ RDD นะครับ Car Center นะครับ Arcane Capital นะครับ คือบริษัทนะครับ สถานที่นะครับชื่อว่า RDD ถ้า search นะครับ จากใน location นะ จะขึ้นว่า RDD Car Center บางนา นั่นเองนะครับ ก็อยู่ติดกับไบเทคนะครับ บางนานะ อยู่ติดรั้วนี่คือรั้วของ ไบเทค แล้วก็คั่น มาเป็นทางโกดังผมนะครับ คั่นกลางระหว่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นบางนาตราดนะครับ พี่ๆเข้ามานะ ก็คือสุดรั้วเนี่ยเลี้ยวเข้ามาเป็นซอยส่วนตัวผมเข้ามาได้เลยนะ ใครมาไม่ถูก add ไลน์กัน ผมแชร์ location ให้นะครับ นะก็คันนี้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ 7 ที่นั่งนะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมวันนี้มาทำให้ดูนะครับ ก็รอบคันสวยมากนะ คันนี้นะครับเป็น Fortuner นะครับ ปี 19 จดทะเบียนปี 20 นะครับ ขายอยู่ 810,000 เท่านั้นนะครับ รถสวยนะครับ คันนี้รถสวยนะ มีอะไรผมแจ้งตรงๆชัดเจนนะครับผมนะ รถสวยมากนะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลย ภาษีถึงปี 69 นะ ภาษีอีกเป็นปีนะครับ นะก็สวยๆ คันนี้ผมมีรูปนะครับ ให้พี่ๆได้ดูกันนะ เพิ่มเติมนะครับ ถ่ายไว้แล้วนะ รถสวย 810,000 นะ ปี 19.20 นะครับ ผลิตปี 19รถมันผลิตปี 19 แต่เราซื้อในตอนปี 20 นะ มันก็จะจดตอน 20 นะครับ ก็ อีกหนึ่งคันที่แนะนำนะครับ อีกหนึ่งคันที่แนะนำ สำหรับ 7 ที่นั่งนะครับ แล้วก็มีคันนี้นะครับ Fortuner มี 2 คันนะครับ m i X มี 2 คันนะครับณตอนนี้ที่เปิดราคานะครับ ส่วนคันไหนนะ ที่มันหลุดนะครับ ราคาหลุดจองนะครับ ก็มาอัปเดตกันนะ บางคันในลานนะ ถ้าพี่ๆมาดูในคลิปผมเนี่ยแล้วก็ลองถามกันมาได้ว่ามันมีติดจองไหมนะครับ หรือหลุดจองหรืออะไรยังไงนะครับ อยากหารุ่นไหนนะครับ บอกผมได้นะ เพราะว่า ผมมีรถเยอะนะครับ ในปีปีหนึ่งเนี่ยในเดือนเดือนหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งเนี่ย23,000 คัน เดือนหนึ่งเนี่ย ก็ประมาณ3ถึง600 คันนะ ยิ่งปลายปียิ่งเยอะนะครับ ไททันนะครับไททันนะครับ หลุดจองนะครับ หลุดจอง นะครับ ทะเบียน 1602 นะ ทะเบียน 1597 นะครับ หลุดจองนะ ใครสนใจนะครับ ก็ สอบถามกันเข้ามานะครับสามารถไปเคลมได้นะ มีร่องรอยนิดหน่อยนะ ไม่ได้ชนหนักนะครับ ตรวจสภาพแล้วนะ เรามีทีมงานตรวจสภาพนะครับเราจ้างตรวจนะคันนี้ทุกๆคันนะ สภาพเป็นยังไงนะ ผมก็บอก ตามตรงเลยนะครับ เรามีทีมงานนะครับที่ตรวจสภาพรถนะครับ จ้างมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เราขายแบบตรงไปตรงมานะครับ สบายใจใครดูรถไม่เป็นนะครับ มาซื้อได้นะ ไม่มีย้อมแมวไม่มีกรอใหม่นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้เนี่ย อาจจะไม่ได้เห็นหน้ากันนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ มาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่ สนใจซื้อรถก็โทรสอบถามนะครับ ที่เบอร์ 0917785117 นะครับ ฝากกดไลค์ให้คลิปผมด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ